สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ครูมิตรนะครับก็ จะมาเล่านะครับประสบการณ์ เกี่ยวกับว่าทำไมตอนนี้ถึงมาเปิดเพจใหม่อะครับ ที่ชื่อว่า สวนเบิกบาน เพราะว่านะครับเพจเก่านะครับที่ชื่อฤทธิไกรเบิกบานที่ทุกครั้งนะครับที่เอาลง คลิปต่างๆนะตอนนี้ถูกจำกัดรายได้ เป็นเดือนที่ 4 แล้วครับที่ พยายามแก้ไขทุกอย่างนะครับว่า ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับให้ เขียวให้ เขาปลดบล็อกให้เรานะครับแต่ก็ปรากฏว่า พยายามเท่าไหร่มันระบบก็ไม่ปลดล็อกให้นะครับจึงตัดสินใจมาเปิดเพจใหม่นะครับว่าลองดูว่า เราเริ่มต้นจากศูนย์อันนี้คือเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะครับเพราะว่าผู้ติดตามนี้ คือหลักสิบนะครับหลักสิบแล้วก็ จะพยายามลองทำไปเรื่อยๆนะครับมีด้วยประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาเนาะเราเคยได้รายได้จากตรงนี้นะครับซึ่ง มันก็เป็นรายได้ที่คิดว่า เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า มันก็สามารถที่ช่วยจุนเจือเราได้หลายๆอย่างนะครับเพราะว่า เราก็แค่ว่า <coughs> ขยันลงคลิปทำเหมือนทุกครั้งที่ ทุกคนนะครับที่ได้เห็นในเฟซนะครับเราก็เห็น ครีเอเตอร์นะครับดังๆหลายคนหลายท่านนะครับที่เขาประสบความสำเร็จนะครับเราก็เลย ว่าไม่อยากจะทิ้งตรงนี้ไปในเมื่อมันเป็นโอกาส นะครับมันเป็นโอกาสให้กับ ทุกๆคนที่จะมาทำตรงนี้ ก็ เลยลองมาเปิดดูอีกครั้งนะครับว่า เพจที่ชื่อว่าสวนเบิกบานนะครับจะ สามารถ มีผู้ติดตามถึง 5,000 คนนะครับก็คงต้องใช้เวลา สักระยะหรืออาจจะนานนะครับก็ ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับหลายๆคนก็ที่ผมโพสต์ไว้บอกว่า กรุณานะครับช่วยติดตาม สวนเบิกบานด้วยนะก็หลายคนเข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนเก่าๆเพื่อนอะไรก็ฝากกดติดตามเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนเนาะ ก็ลองทำไป ต่ออีกนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ว่าถ้าผ่านก็ดีอย่างนี้ครับ ก็ เพจที่ ผมปั้นขึ้นมาใหม่นี้ชื่อว่า สวนเบิกบาน ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่เข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจให้กันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ